วัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวของใหม่นะก็ มีสี่ชิ้นนะคะ เป็นวาฟเฟิลนะ โอเคนะ เรามาดูชิ้นแรกกันค่ะ ชิ้นแรกนะก็จะมีแบบนี้เป็นราดซอสแล้วก็จะเป็นนะมีแค่ชิ้นเดียวแข็งนะ จะเป็นสีเหลืองเอ้ยใช่ค่ะสีเขียวนะ อาจจะพูดผิดเป็นนิดนิดนึง โอเคนะอันนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่า พวงกุญแจนะคะ ก็คือมีพัสดุเป็นขนมกระดาษมาใส่กระถางรีวิวให้ดูนะคะ นี่นะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเป็นอันนี้นะคะ เป็น วาฟเฟิลสีม่วงนะคะ ตรงนี้ slow นิดหน่อย โอเคนะคะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็น ชิ้นนี้ นะคะ เป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ ออกไปสีเนื้อนิดนึง โอเค ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็น วาฟเฟิลสีเหลืองค่ะ โอเค ชิ้นนี้ slow มากค่ะ ชิ้นนี้ slow มากเลย โอเค นี่เป็นด้านหลังนะทีนี้ ก็เป็นพวงกุญแจทุกอันเลยนะคะ ก็ขออนุญาตไม่บอกราคานะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย